ลักพาตัวโอ่งเลวานไปสุราษฎร์ธานี
เจอแน่
ไปขอนแก่นพี่ต้องเจอผม
ไปสุราษฎร์ครับ
แล้วกูนัดเด็กขอนแก่นไปด้วย
อุ๊ยนี่คือสตรีทฟู้ดที่อร่อยที่สุดในจักรวาลที่4แล้วครับ แม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกเขย
พูดเองนะเมื่อกี้เห็นว่า
บอกแวกน้อง เนียนปะเนี่ยถามจริงๆเนียนหรือเปล่า
เนียนสุดๆกริปงานละเอียดแกเคยทำอะไรกับฉันไว้กำลังมาโอ่ง
ผมจะลักพาตัวปิมกลับบ้าน
เที่ยวเปล่าเขา
เที่ยวไหน
สระบุรีหรือเปล่า
หมู่บ้านสารคามปะ
มันรู้ว่ามันจะบินไปไหนนะ
บินไปขอนแก่น บอกว่าวันนี้ไปเรียนรู้วิถีอีสานช่วยหน่อย <laughs> ช่วยหน่อย
ตึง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 
สวัสดีจ้า
อุ้ยนี่อีสานอีสานของแท้ อีสานของแท้ อีสานของพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ถ้าพี่จะไปขอนแก่นพี่ต้องเจอผม ผมบอกเลยว่ามีใคร
ไปเช็คอิน
ไม่มีใคร
เร็วเดี๋ยวตกเครื่อง
ไม่มีใครอีสานเท่ากับผมแล้ว แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมไปขอนแก่นแล้วผมต้องนั่งเครื่องบินเพราะว่าปกติผมไม่เคยนั่งเครื่องบินไปขอนแก่น
ไป
กูบอกเลยนะว่ากูนี่อย่างเซียนนะเว้ย ขอนแก่นนะ
ยื่นบัตรประชาชนเลยครับพี่โอ่ง
เออไอ้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเช็คเหมือนกัน
ไปสุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ครับ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เขาพูดว่าอะไร
ว่า
เขาพูดไปสุราษฎร์ครับ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
ไปพูดกล้องเลยไปสุราษฎร์ธานี
ไปสุราษฎร์ธานีครับ แล้วพี่จะให้ผมวางแผนไปขอนแก่นทำไมเนี่ย อ๋อนี่พี่เอาคืนผมปะเนี่ย
มีเบอร์เด็กไหม
สุราษฎร์ไม่มีแต่ขอนแก่นมี แล้วกูนัดเด็กขอนแก่นไปด้วย
อุ้ย แล้วตอนแรกปื้มนัดตี 5 ใช่ แต่ปื้มยังมาไม่ถึงเลยตอนนี้ Full frame สองคน ปื้มมาแล้ว โอเคต้องถามปื้มแหละ ปื้มพวกเอไหมพี่โองพี่โอง บอกแวก นี่แดงเขาไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม ที่มานี่เขายังไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม
ไม่รู้เลย
เรียบร้อย
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้หรอคะพี่
วินเซิร์ฟ
ไม่รู้
แต่ที่รู้ๆนะคือ
วินี่อะไรอ่ะ
อุ้ยขนมจีบอะ
เดี๋ยวตอนกลางคืนนะ จะมีขนมหวานป้ายาตรงนี้อร่อยมาก แต่เราอยู่ไม่ถึงอะดิ
ฮะ หมายถึงว่าอะไร
เราอยู่ในเมืองเราพักไกลอะ
เราพักไกลเหรอ
แม่แล้วทำไมเราไม่นอนในเมืองอะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้อง
ไปเที่ยวเสียเที่ยวหลังไง
พรุ่งนี้ตี 5ออกนี่นะ
ยังหาไม่สุดเลย ไปอีกแล้ว
มึงไม่ได้ดูสไปเอสพีดีเหรอวะ
เฮ้ย เฟอร์รี่ อย่าบอกนะว่าพี่จองเรือไว้
โอ้กูไม่ได้จองแค่เรือนะ กูจองคันเลนไว้ด้วย เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เห็นปะ
ไอพี่นัดยุงกันปะ
พี่เขาจ้องอยู่ไว้ด้วยนะ
อย่าบอกนะ
ว่าใช่ ว่าใช่
ไอ้หง อุ้ยตอนแรกกูมาตกใจมากเพราะนึกว่าข้าวพระรามสอง ข้าวพระรามลงส่งมันคืออะไรจ้าแม่
มันเป็นอาหารจีน
อาหารจีนแล้วทำไมถึงชื่อพระรามลงส่งอะจ้าแม่
ชื่อพระลุงสมเข้ามาเรียกกันเองเนาะมันจะเป็นชื่อของเขาก็คือซาแต่ปึงไง
อ๋อซาแต่ปึง
ใช่
โอ้โหถ้าพูดซาแต่ปึงตั้งแต่แรกก็รู้เรื่องแล้ว
อ๋อที่พูดพระรามนี่ยังไม่รู้เรื่องทีเลย
เมนูนี้เป็นเมนูที่พ่อน้องชอบมาก น้องเห็นพ่อกินตั้งแต่เด็ก
มีความแบบแกงเทโพ แต่เผ็ดกว่าแกงเทโพไม่หวาน อร่อยดี
เหมือนความเหมือนข้าวซอยเหมือนนะ
เออ มันมีแบบมันมีกะทิอ่ะ
นี่คือบะหมี่แห้งต้มยำแล้วเป็นแห้งแบบใดรู้ไหมคะพี่เป็นแห้งแบบบล็อกอะค่ะ
ต้องคลุกอย่างนี้ปะ
โอ้ยเป็นบะหมี่เขาบอก
อันนี้ใช่เลย
เห็นไหมคะ
อะไรอ่ะ
เสียโป
เสียโป
หมูสะเต๊ะนี่ไหมประมาณนี้คือกำลังแบบน่ารักเลยอ่ะ เลิศ เอานี้ไปอยู่หน้าปกเลยว่า นี่คือสตรีทฟู้ดที่อร่อยที่สุดในจักรวาลที่4แล้วครับ
เมื่อวานเขาบอกว่าพี่โอ่งหอมแก้มหนูหน่อยหนูจะส่งไปอวดปื้มปื้มมันมีแฟนปื้มกับแฟนมันหวานมากหนูอยากให้เราหวานแบบคู่ปื้มบ้าง เอารูปโชว์เขา
จริงพี่โอ่ง วันหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ อย่างเงี้ย
มา หอมแก้มกันเหรอ พี่เดี๋ยวคนดูเขาไป stop เอา
แล้วโอ่งมึงรักปิมจริงเปล่า
อะไรนะพี่
มึงรักปิมจริงหรือเปล่า
จริงสุดหัวใจ
อันนี้มึงกล้าจะปกป้องเขาไหม
กล้า
มึงรู้ไหมเนี่ยว่าที่กูพามาเนี่ยเพื่อให้มึงมาปกป้องปิมเลย
ผมจะไม่ยอมให้เขาเป็นไข้เลือดออก
มึงเนี่ยฟังอย่างเร็วมากๆเลยนะ มึงรู้ไหมเขาเป็นมากี่ครั้งแล้ว
22 ครั้ง
นี่
เยอะไป
คนที่เป็นเยอะที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ดูไปมา2 ครั้ง
คุณชอบไปเรียนอยู่นอนกับแมงสาบก็เป็นไข้เลือดออกเลย
ยุง มึงคิดว่ากูพามึงมาถึงนี้เพราะอะไรมึงต้องมาช่วยเหลือเขาเราไม่อยากเป็นปุ๊บเขาเรียกอะไรไข้เลือดออกมือสองงง งงงงแล้วเป็นไก่ตาแตกเลย ไข้เลือดออกมือสองคืออะไรนี่ครับไข้เลือดออกมือสองคือคำที่เรียกคนที่ต้องดูแลผู้ป่วยไข้เลือดออกเช่นพ่อแม่จะเป็นแฟนหรือว่าญาติใกล้ชิดถึงแม้ตัวเองจะไม่ได้ป่วยแต่ก็ต้องเผชิญกับความเครียดเหนื่อยล้าอดหลับอดนอนแล้วก็ความกังวลว่าคนที่เรารักจะอาการแย่ลงเพราะว่าไข้เลือดออกเป็นโรคที่คาดเดาอาการไม่ได้เลยความทรมานของไข้เลือดออกมือสองไม่ใช่ความเจ็บปวดทางกายแต่คือความเหนื่อยใจเครียดหมดแรง
กูแค้นอีก
จากการรับมือกับโรคร้ายของคนที่เรารักต้องจัดการทั้งเรื่องงานเงินเวลาและก็ความรู้สึกในใจ
ทำอะไรก็ไม่ชอบกันสักอย่าง
บางครั้งก็ต้องสู้ไปทั้งน้ำตากับความกลัวและก็ภาระรอบด้าน
อ่ะสมมติว่าปิมเป็นผมเป็นไข้เลือดออกยุงมันกัดผมแล้วมันใช้เข็มเดียวกันจากปากมันไปกัดปิมปิมก็ต้องเป็นไข้เลือดออกถูกปะ
เป็นพาหะไงยุงเป็นพาหะ
อัน นั้นเป็นไข้เลือดออกพร้อมโควิด
แต่จริงๆมันมีนี่ทรายอาราเบตอ่ะ
สายอเบด
อ่า
เดี๋ยววันนี้ไปช่วยเขาไปช่วยชาวสุราษฎร์กันไปครับทุกคน
ไป เรากำลังจะเดินไปปราบยุง
นี่เลย ความรู้สึกเหมือนกูเห็นแม่กูเลย
ไม่เหมือนตอนเรากับแบงค์ทำอ่ะ
อันนั้นพี่บอกได้เลยว่าแบบคอสตูมคือ0 คะแนนนี่
พี่อัธชัย
ที่เขาจะพาพวกเราหลุดพ้นจากยุงลายได้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้นี่ระดับรองนายกเลยนะเนี่ย
ครับ
วันนี้ผมพาน้องชายผม
โอ้
เขาจะมาขอสาวสุราษฎร์
ตัวจริงอะครับ
ใช่ครับ
เพราะนั้นเนี่ยในวันนี้
ใช่
สาวสวย
เขาเลยต้องมาปกป้องสาวสุราษฎร์ก่อนอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่อัธชัยจะมาพาพวกเราไปปกป้อง ชาวสุราษฎร์จากไข้เลือดออกกัน คือผมเคยได้ยินมาว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคที่น่ากลัวแล้วก็ใกล้ตัวกับพวกเรามากวันนี้พี่คิดเห็นว่าไงฮะ
โรคไข้เลือดออกเนี่ยใกล้ตัวเราจริงๆครับเพราะว่าถ้ามีภาชนะมีน้ำเมื่อไหร่นะครับยุงมันก็จะเกิดขึ้นได้ฉะนั้นเนี่ยอสมของเราเนี่ยก็จะมีการรณรงค์และประชาสัมพันธ์นะครับให้คว่ำภาชนะนะครับแล้วก็มีการกำจัดลูกน้ำยุงลายทุก7วันครับไม่ให้เกิดขึ้นครับ
อ๋อต้องทำบ่อยๆด้วย
ต้องทำบ่อยๆด้วยครับ
เพราะ
และ
แต่เมื่อกี้ผมเดินไปคว่ำหม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาด่าพี่
เขาไม่ตบมึงก็บุญแล้วหม้อก๋วยเตี๋ยว
ใช่
ก็พี่อัตชัยบอกให้คว่ำภาชนะ
คว่ำภาชนะ
กวนตีนขมับแม่ง
กลุ่มคนแบบไหนที่เสี่ยงกับการเป็นไข้เลือดออกที่สุดพี่
ที่จะ ความเสี่ยงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็ คนที่มีความเสี่ยงมากที่สุดถ้าเกิดเป็นไข้เลือดออกเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีโรคประจำตัวนะครับเช่นเบาหวานโรคไต
เฮ้ย
นะครับหรือคนที่มี หุ่นเยอะหน่อยหนึ่ง <laughs> อ้วนครับไม่อยากจะพูดเลยครับ
อ้วน โอ้พี่ยืนข้างตรงกลางระหว่างเราสองคนน่ะ
นะครับ ตรงกลางเลย นะครับ ครับสิ่งเหล่านี้ครับมีความเสี่ยงมากสำหรับถ้าเป็นโรคไข้เลือดออกแล้วเนี่ยค่อนข้างอันตรายครับ
แล้วป้องกันยังไงได้พี่
ป้องกันยังไงครับ เทศบาล
อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ก็จะมีการคว่ำโน่น
ครับ
ภาชนะ
ความภาชนะ
นี่นั่น
ไม่ให้มีน้ำขัง
ครับ ไม่มีน้ำขัง ปล่อยปลาหานกยูงนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ในชุมชนครับเราจะต้องตระหนักถึง โรคไข้เลือดออกถ้าเมื่อไหร่ที่มีลูกน้ำยุงลายนั่นหมายความว่าจะสามารถฆ่าชีวิตคนที่เรารักในครอบครัวได้ฉะนั้นเนี่ยต้องรณรงค์ตรงนี้เป็นจิตสำนึกของเขาเลยครับ
โอ้ดีเลย
ส่วนของที่เราทำนอกจากการประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์เรียบร้อยนะครับเรายังมีนวัตกรรมที่ควบคู่ไปกับการทำงานของอสมของเราด้วยอยากจะ
นั่นก็คือ
นวัตกรรมเฮิร์บที่ใช้ยุงไม่ชอบ
สมุนไพร
สมุนไพรครับตัวที่2แหวกทาราพิชิตลูกน้ำยุงลาย
แหวกทารา
แหวกทาราครับ
แหวกทารา
ลา
ผมต้องดำน้ำลงไปเบอร์เนี่ย
ใช่ครับใช่ต้องดำน้ำไปเพื่อที่จะพิชิตลูกน้ำยุงลาย
ต้องดำน้ำจริงเหรอ
มึงเห็นป่ะที่กูเอาเสื้อชูชีพมาเห็นยัง อันที่สามป่ะพี่
GIS นวัตกรรมเพื่อที่จะกำหนดจุดรัศมีการเป็นไข้เลือดออกครับ ปักหมุด
GIS นี่มันเหมือนว่าเหมือนกับแบบเป็นหมุดของแบบ
ครับ
GPS นั่นแหละใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เพื่อที่จะรู้ว่ารัศมี100 เมตรถ้ามีไข้เลือดออกปุ๊บเนี่ยอสมก็จะเริ่มปฏิบัติการควบคุม ตรึงพื้นที่ไว้ไม่ให้กระจายเข้ามาในชุมชนครับ
เลิศเลยงั้นเดี๋ยวเรารู้กระบวนการแล้วขออนุญาตลงพื้นที่กันหน่อยไปเจอกันในพื้นที่เลยครับ
ได้ครับ
ไปเลยเรือมารับแล้วพี่
ไป
เรือมาแล้ว
บอกแวก
ใช้
ฟอร์ดเปิดนะครับ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่นิดเดียวครับ
โอ้โห
นิดเดียวกินกาแฟกินขนมขนมน่ากินมากเลยครับ
พี่อาจจะชัยบอกว่าขนมน่ากินมากไอ้ลงมาเร็ว
แป๊บนึงนะคะ
ขนมเพียบเลย
ไม่ต้องกลัวคุณแม่ก็ทานอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
อ๋อ
แม่หนูอยู่ที่นี่ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาหา
ไม่แต่ว่าพี่โอ่งอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากมาที่นี่เพราะว่าอยากมาเห็นบ้านหนู ซึ่งนี่แหละ นี่คือบ้านหนูนี่คือพ่อหนูเอง
ใช่
พอจำด้วยได้ไหมเอานี่ขอกับพ่อหนู
พี่อัตชัยคือพ่อของปิม
พ่อครับผมได้ลูกสาวพ่อแล้ว เผื่อพ่อจะได้ยกให้เลย
พี่หาใช้ชื่อน้อย
ชื่อน้อยครับ
น้าน้อย
ก็
น้าน้อยคือ
น้อยใช่แม่ก็ฝากไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
หนูรู้จัก
เอาแม่ฝาก
แม่ฝากไว้ตั้งแต่จะเรียน
นี่สรุปยากเขาจริงนะ
แล้วเขาจำญาติไม่ได้
สรุปนี่คือญาติหนู
อันนี้แล้วเมื่อกี้มึงไปพูดว่ามึงไปได้เขาแล้ว
อย่าให้
นี่น้าเขานะ
นะครับอย่าไปบอกพ่อแม่เขานะครับ
เอ้าไอ้หนูเซอร์ไพรส์
แม่ได้แล้ว
หนูเซอร์ไพรส์แล้ว
เดี๋ยวแม่ <laughs> มาเปิดตัว
อ้าว
ปิ่มไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกนะเขานั่นแหละเซอร์ไพรส์ว่า หลานจำกูไม่ได้แล้ว โอ้โห
ไปช่วยบ้านปิมหน่อย อ๋อนี่มันคืออะไรครับเป็นเหมือนดอกไม้
ใช่ครับปกติถ้าเราโยน
ไซอาเบต
ไซเบตลงไปมันก็จะจมนะครับ
เอาละ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย มันก็จะลอยอยู่ในน้ำแล้วมันก็จะแกว่งตัวสารเคมีที่เคลือบทรายครับมันก็สามารถที่จะกำจัดลูกน้ำยุงลายได้ทุกตัวได้รวดเร็วขึ้น
อันนี้คือหนึ่ง step แล้วที่เราคุยกันโอ้โหแต่ว่าใช้งานได้จริงนะแต่ถ้าใครถ้าทำไม่ได้อันนี้มาซื้อกับพี่หัตถชัยก็อันนี้ 4,200
ครับ ใช่ครับ
ไม่
แจกไปพี่
3 ตัวร้อย 3 ตัวร้อยครับพี่
อ๋อเหรอ3 ตัวร้อย
3
และอันนี้คืออะไรครับนะ
เป็น herb ที่ใช้ยุงไม่ชอบครับก็จะมีตะไคร้หอมมีใบมะกรูดมีมะ
กลิ่นหอมนะพี่หัตถชัยแถวเนี้ยเคยมีใครที่รู้จักนี่เป็นไข้เลือดออกแถวบริเวณนี้ไหมพี่
ไข้เลือดออกยังไม่มีครับเพราะเราเนี่ยมีมาตรการของอสม.ที่ลงพื้นที่ในการดูแลนะครับมีการคุมเข้มอย่างเต็มที่ถ้ามีไข้เลือดออกในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
วิธีการป้องกันอย่างอื่นที่ไม่ นอกเหนือจากอุปกรณ์ของเรานี่มีอะไรบ้างพี่
มาตรการในการที่เราป้องกันลูกน้ำยุงลายและก็กำจัดลูกน้ำยุงลายเราจะใช้3กนะครับ3กก็คือเก็บบ้านเก็บขยะเก็บภาชนะที่น้ำขังนะครับแล้วก็5ปก็คือปิดภาชนะเปลี่ยนน้ำในภาชนะปล่อยปลากินลูกน้ำนะครับปรับปรุงสภาพสิ่งแวดล้อมให้ปลอดโปร่งนะครับแล้วก็ปฏิบัติอย่างเป็นประจำนะครับ1ขอครับขัดภาชนะที่มีในน้ำขังเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับนอกจากนั้นเรามีอีก1วนะครับก็คือการฉีดวัคซีน
สำหรับในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้สามารถเข้ารับบริการได้ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีในพื้นที่ของเราจะมีโรงพยาบาลเอกชนทั่วไปก็สามารถเข้าไปรับวัคซีนตรงนี้ได้ค่ะ
บอกว่าแถวนี้นี่ ไม่มีใครเป็นมาหลายปีแล้วอ่ะเขาดูแลกันดี
จริง
ถึงแม้เนี่ยจะมองไปรอบข้างเนี่ยมัน
มีป่ามีนู่นมีนี่
จะดูเป็นแบบเป็นมีความดิบชื้นมีอะไรแต่ว่า จัดการทุกอย่าง3 ก 4 ข 2 หอ อะไรนะ
สองห่อใส่ไข่
เชิญเลยครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ นี่พี่ครับแหวกทาราพิชิตยุงลายครับพี่เอาไปไว้ที่บ้านกันพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่สเปรย์นะครับนี่สเปรย์ครับ
มาลันครับ
เป็ดเนี่ยเอาไปวางไว้ตรงที่น้ำมันขังครับพี่เดี๋ยวทรายเบสมันจะไหลลงมาข้างล่าง
พี่อ๋อพี่ข้างหลังยังไม่ได้นี่ครับ
มัน จะ แกว่งอยู่ข้างล่าง
ได้ครับคนละอันนะพี่ข้างหลังด้วย แม่แม่ครับผมมีเป็ดมาให้
แม่จ๋ากันยุงจ้ากันยุง
อันนี้คืออสมในชุมชนที่เฝ้าระวังเรื่องโรคติดต่อนี่ครับ
ในชุมชนทั้งหมด
ใช่ครับครับ
อันนี้ดูกี่หมู่บ้านครับ
หมู่บ้าน
อุ้ย
หมู่เดียวนะ
ตกใจ นึกว่างูกัดกูแล้ว
ในตำบลมะขามเตี้ยหมู่สี่นะหมู่สี่
หมู่สี่
มะขามเตี้ยครับ
อ๋อหมู่สี่
มะขามเตี้ยก็คือบ้านหนู
บ้านหนู
นี่ไงนี่ก็พาเขามาดูแลบ้านคุณเลย
ใช่ เผื่อผมจะมาลงนายกที่นี่บ้าง
โอ้
อุ้ยเอา
เขยมะขามเตี้ยจ้ะแม่จ๋า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกแม่ปุ๊ลูกแม่ปุ๊
อยู่ดอนนกค่ะ
ซึ่งดอนนกนี่มีคำขวัญประจำดอนนกด้วย
ใช่ครับ นกใหญ่เขาขวานมะขามเหลืองครับ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดมากซะเร็วเลย
ความขวัญสั้นจังวะ
คือตอนตั้งกลัวคนในชุมชนจำไม่ได้ครับก็เลยเอาสั้นๆไว้ก่อน
อันนี้คือแกงส้มผักรวม
อันนี้ไม่เผ็ดมากนะ
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอ
ใส่มะละกอใส่ถั่ว
แกงส้มที่นี่เขาจะชอบใส่มะละกอกันค่ะมัน
ใส่ผักบุ้ง
ถ้าเกิดใส่ผักมะละกอแปลว่าเนื้อสัตว์ต้องเป็นกุ้ง
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าใส่สับปะรดหรือใส่หน่อไม้หรือว่าใส่ยอดมะพร้าวต้องเป็นปลา
แล้วที่เป็นหมูอ่ะ
ขอจาน
ส่วนมากถ้าหมูนะภาคใต้ใส่ผักกาดดอง
อ๋อ
เผ็ดนะพี่
เผ็ด
ไม่เผ็ด
ที่นี่
โอ่ง
แซ่บ
แกงส้มใต้นี่ถ้าเผ็ดนี่คือเผ็ดกว่านี้อันนี้คือ
นี่กลางกลาง
กลางๆแล้ว พวกกิ้งหมู
ไม่ขึ้นหมู
กินได้ไหม
คำหนึ่งแล้วกันพี่ พอแล้ว
คำหนึ่งคิดถึงก็เหรอคำหนึ่ง
ขอผักหน่อยไอ้
น้าน้อยทำร้านอาหารด้วย
พี่เขามีน้ำพริกกะปิด้วย
นี่หนูจำได้หนูจำได้แล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ซื้อของกับแม่อยู่
ใช่ และหนูโตมากับข้าวร้านน้าน้อยอ่ะ
อร่อยนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมาที่นะครับ
แต่จำได้ไหม
นาน้อยภูมิใจ
ผมอยู่เป็นคน
โตมากับร้านเขาเลยแต่จำไม่ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนลูกเขยแม่ไหนลูกเขยแม่
ลูกเขย
พูดเองนะเมื่อกี้เห็นปะ พูดเองเลย
ไปเลยไปกอดเลย
สวัสดีครับ
นี่
คนนี้กอดแน่นๆหน่อย แน่นๆแน่น
พ่อดีครับ พ่อกำหมัดแล้วนะแม่บอกว่าลูกเขยอะ
ได้
กอดตัวเองอยู่ไม่เป็นไรกอดตัวเองอยู่
แต่ฟิล์มแต่แม่ชอบพี่น้อยเหมือนกันนะ
พูดแล้วแม่ไม่กอดจริง
แม่ไม่กอดลูกแม่กอดลูกเร็วกอดลูก อ้าว นี่
หล่อขึ้นนะแม่ดูทุกวันเลยแม่ดู
โอ้ขอบคุณครับแม่ครับ
ก็ดูว่าโอเคเลยลูกแม่ดีใจมากๆเลย
ตอนที่ทุกคนอยู่รอของขวัญแม่
รางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้นะลูก
อุ้ย
แม่ให้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยโอ่ง
เอา6 ล้านพอนะลูก
เอ้ยโอ่ง6 ล้าน
ขอล้านเดียวพอครับใช่ที่พี่โอ๊ตแม่
เฮ้ยแม่มีจริง
นี่ไงมาแล้ว
แม่ชอบให้ลอตเตอรี่
มาแล้วโอ่งมาแล้ว
แต่เดี๋ยวบอกก่อนว่าครั้งที่แล้ววงมา 12 คน
ถูก 2,000 แต่รอบนี้เอาพรุ่งนี้นะลูกนะให้ได้6 ล้านเลย ให้องค์ก่อนเพื่อนแม่ได้6
ขอบคุณครับคุณแม่
จะได้ไปเปย์สาวๆ
นี่ ไปเปย์สาว
ล่าสุดโอบเพิ่งให้ลูกสาวแม่เลี้ยงข้าวเองครับ
ไม่น้องป๊อปจะได้เงินคืนมา 60,000 ป๊อปแม่โดน 90,000 ไม่รู้แม่โดน 90,000 บอกว่าจะฟ้องเขาอะไรเขาร้องไห้ ที่กาฬสินธุ์นะลูก
แล้วเขาร้องไห้ทำไมครับเขาโกงเงินเรา
ร้องไห้เพราะว่าเขาจะอย่างงู้นอย่างนี้จะฆ่าตัวตายน้องชายสงสารน้องชายก็เลยสอนวิธีเขา เดินต่อไปอีกเนี่ย
เดินต่อไปโกงคนอื่นอีก
ถ้าผมได้6 ล้านผมจะเอาแค่500,000แล้วที่เหลือให้แม่กับพ่อคืนหมดเลย
เฮ้ย
ไม่รู้ดิ
ให้แม่ฝ่ายนู้นด้วย ให้แม่กับพ่อฝ่ายนู้นด้วย
แม่ผมกินแค่โปรตีนคนโรคไตเฉยๆครับกินไม่เยอะ
เป็นคนบักน้อยจังวะ ไปเดี๋ยวเรามูฟจากตรงนี้
ค่ะเดี๋ยวพี่โอ่งอ่ะไปรถแม่นะ
รถแม่รถทุกปลาร้าไปได้ป่ะลูก
ไปได้ครับ
พี่น้อยที่เรากินกันเมื่อกี้นี่คือ
ใช่ครับผลิตที่นี่ครับ
อ๋อ ครัวกำนันทร
ครัวกำนันทรครับ
อ่ะวันนี้มาถึงพี่น้อยนี่คือครบถ้วน ทั้งอสมทั้งมาเยี่ยมครัวของกำนันทร
อันนี้เป็น รองนายกรัฐมนตรีเป็นรองนายก
ต่อไปต้องเป็นนายก
แม่บอกให้เป็นนายก
รัฐมนตรีไปเลย
เป็นนายก
เราจะโบเราเอาให้ใหญ่ดิ เอายังไงขอบคุณพี่น้อยครับ
ครับ
เดี๋ยวผม มูกันไปต่อ
ครับ
ยังไงก็ไม่กลัวแล้วยุงลงยุงลายเดี๋ยวขึ้นรถก่อน
ครับ
ขอบคุณพี่น้อยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอให้สนุกกับการเดินทางมาสุราษฎร์ธานีครับ
จ้ะ บอกแวก
On the banks of the old man river, heavy air.
โหแผลแทบจมอ่ะพี่ไอ้
They say if she keeps up and delivers, levee will break again.
คือวันนี้มาสุราษฎร์แล้วก็ถือว่ามาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ปริมด้วย ซึ่งในฝั่งพ่อแม่ปริมเขาก็มาเซอร์ไพรส์ คือต่างคนต่างเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กันไปเซอร์ไพรส์กันมา จนสุดท้ายมาอยู่ตรงนี้
ด้วยกัน
เขาโศกเฉยเลย
เฉยเลย
และตัวนู้นเป็นไง
ลอย ลอยเพราะว่า
ยังลอยอยู่ ยังลอยอยู่ นี่
พี่ยอง
อย่าไม่ต้องมาอันนี้
ไม่ต้องมาพี่ป๊อปบอกนั่งลง
อ่ะวันนี้มาสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี
มีความสุขมากนะ มาได้มึงขยับมาได้นะ ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ก่อนที่เราจะเดินทางไปกับแพรนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โรคไข้เลือดออกน่ากลัวแล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ ซึ่งการฉีดวัคซีนก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของการป้องกันไข้เลือดออก เพราะว่าสามารถป้องกันได้ถึง 4 สายพันธุ์ครับ ลดอัตราการนอนโรงพยาบาลได้ถึง 80-90% แล้วก็ป้องกันอาการรุนแรงจากโรคไข้เลือดออกได้นะครับ
พี่แต่ไม่ใช่ว่าพอฉีดแล้วไปให้ยุงกัดก็ไม่ได้อีกนะ ก็ต้องดูแล ไม่ให้ยุงมากัดเราเหมือนกัน
ใช่ใครมันจะอยู่ดีเอามือยื่นเข้าไปให้ยุงมันกัด
บางคนเขาคิดว่าฉีดแล้วแบบก็ปล่อยตัว
ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอยไม่ได้ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย สามารถปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านถึงวิธีการป้องกันและการฉีดวัคซีนได้เลยจ้ะเพราะว่าไข้เลือดออกมือสองนะครับโรคที่คนเจ็บไม่ได้ป่วย แต่ต้องทุกข์ทนทรมาน เพราะว่าคนที่รักติดไข้เลือดออกเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าไข้เลือดออกอะพี่ถึงแก่ชีวิตนะคะ
จริง คุณเนี่ยตอนที่คุณป่วยแม่คุณก็จะเจ็บจะป่วยเหมือนกัน
ไม่นะ
อ้าว
ตัวหลังพี่ตัวใหญ่
น้องยุงตัว
ขออย่างเดียวเลยคือ อย่าให้ยุงตัวนี้บินมาตรงนี้
กระหังมา มึง พร้อมยังเนี่ย ผมพร้อมไปกันต่อ วอกแวกครับ วอกแวก